สวัสดีครับมาพบกับข้าวปลาอาหารอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเมนูแซ่บ อาหารอีสานบ้านเราครับนั่นก็คือเมนูลาบเป็ดครับได้เป็ดมาตัวหนึงครับมาซอยเอาเนื้อซอยเอาหนังส่วนนี้ใส่เนื้อใส่หนังลงไปนำกันเลยนะครับ ซอยเนื้อซอยหนังแล้วเราก็มาซอยเครื่องในครับ ตับไตใส่พุงครับซอยเข้าไป ซอยเตรียมพร้อมครับเมนูสูตรแซ่บครับลาบเป็ด หนังกรอบ ได้เรียบร้อยแล้วครับทั้งหนังทั้งเนื้อ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปครับสีมาทอดกระเทียมเจียวก่อนครับ คั่วกระเทียมให้หอมหอมครับสูตรนี้ครับ สูตรนี้บ่คาวครับใส่กระเทียมเข้าไป รับรองว่าลาบเป็ดเฮาบ่มีกลิ่นคาวเลย ทอดกระเทียมให้มันหอมครับเอาไปผสมกับเนื้อเป็ดครับ ต่อมาก็ทอดบักพริกครับทอดพริกแห้ง คั่วพริกแห้งใส่เอาไปกินกับ ลาบเป็ดครับหอมๆนี่ครับใส่ใบมะกรูดลงไปครับขั้นตอนนี้ระวังดีๆนะครับพี่น้องระวังมันฟงนะครับระวังน้ำมันมันฟงใส่หน้าครับ จวดลงไปเลยดังจวดเลยครับ เรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมไว้ครับ ต่อมาก็มาทำการ ร่วน ใส่หนังลงไปครับเอาหนังลงไป หนังผสมเนื้อครับ ลงไปคั่วหอมๆครับใส่น้ำมันที่เรา ทอดใบมะกรูด ทอดกระเทียมเจียวเมื่อกี้นะครับ ลงมาเราก็ใส่เครื่องในครับลงไปคั่วครับคั่วให้มันสุกให้มันเหลืองให้มันหอม พอสองตัวนี้สุกแล้วเราก็สิใส่เนื้อนะครับเนื้อที่เราสับไว้ลงไปอีกครับ สูตรนี้แหละครับสูตรแบบคั่วใส่กระทะเลย สูตรคั่วใส่กระทะสิมีกลิ่นความหอมของกระเทียมเจียว ของน้ำมันที่เราเจียวกระเทียมครับ นี่ครับใส่เนื้อลงไปครับ คั่วไปสักพักหนึ่งเนื้อมันสุกแล้ว สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับก็เตรียมพักไว้ให้มันเย็นครับลงมาปรุงรสชาติครับพี่น้องปรุงง่ายๆครับ ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ตามด้วยพริกป่นครับผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆครับ นี่ครับขาดไม่ได้ครับผงนัวครับคุณยายชูต้องมีครับใส่มากแซ่บมาก ตามด้วยน้ำปลาครับ ดูน้ำน้ำมะนาวครับมักส้มหลายก็ใส่เป็นหมดหน่วยครับมักส้มหน่อยก็ใส่จักสีกหนึ่งสองสีกพอดีครับ ใส่น้ำมะนาวลงไป ใส่หอมแดงครับใส่หอมแดงลงไปน้ำใส่หัวหอมแดงหัวคนให้มันเข้ากันครับ คนให้เนื้อไปกับเครื่องให้มันเข้ากันครับ คนเข้ากันดีซิมรสชาติครับพี่น้องครับพอดีแล้วเอาเอาเลยครับ ต่อมาจึงมาใส่ผักครับ พอดีใส่ผักลงไปพร้อมตอนใส่เครื่องปรุงก็ได้นะครับนี่สามสหายเราก็มีต้นหอมผักชีหอมเปรย์ ตามด้วยกระเทียมเจียวครับกระเทียมเจียวลงไปคนให้เข้ากันแบบนี้ครับ บักพริกขั่วก็ลงได้ครับใบมะกรูดก็ลงไปนำครับ ลงผสมให้มันเข้ากันครับ คันผู้ใดบ่อยากเอาผสมก็เอาไว้จะกินกับเป็นกับ เครื่องทางนอกก็ได้ครับอันนี้ผสมให้มันเข้ากันเลยมันจะมีความหอมของกระเทียมเจียวครับพี่น้อง เป็ดก็บ่คาวครับเพราะเราเอาเนื้อเป็ดไปคั่วใส่กันกับน้ำมันแล้วครับสูตรนี้แซ่บครับ แต่ละสูตรบ่คือกันนะพี่น้องเนาะแต่ก็ถือว่าเฮ็ดแซ่บคือกันทุกคนครับลาบเป็ดครับเรียบร้อยครับหน้าตาสีสันที่เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ครับพร้อมเสิร์ฟครับตักใส่จาน มาครับพี่น้องมากินนำกันเด้อครับเด้อลาบเป็ดครับผมทำง่ายๆสูตรง่ายๆ แซ่บๆครับผมลาบเป็ดสูตรเด็ด สูตรนี้หอมครับบ่คาวครับ ว่างๆทำกินได้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมกลับไป ตามคอมเมนต์ให้ทีหลังนะครับอาจจะช้านิดนึงขอบคุณครับ